สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกมื้อค่ะมื้อนี้เซาจิ้มกะว่างเนาะบ่ได้เข้าป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องก็มาเพาะต้นกล้า ต้นอ่อนทานตะวันให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็เพาะมาแล้วเซาจิ้มเพาะมาแล้วสามรอบแล้วค่ะพี่น้อง
ครับผม
จ้าก็ได้ไปขายอยู่รอบหนึ่ง <laughs> นอกนั้นมีแต่กิน แจกพี่แจกน้องค่ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะ
ส่วนประกอบ
จ้าเซาจิ้มก็เบิ่งใน YouTube เนาะค่ะก็มาลองเฮ็ดเจ้าของเนาะก็ ก็ได้ผลอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยมาแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพื่อพี่น้องว่าอยากอยากเห็นนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ กาบมะพร้าว
มะพร้าวปั่น
ร่อนร่อนละเอียดแล้วเนาะค่ะนี่อุปกรณ์ของเฮาที่สิร่อนเนาะค่ะร่อน ก็ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ตะกร้าขนมจีนขนมเส้น แล้วก็ปุ๋ยคอกก็ร่อนคือกันค่ะแต่แกบดำเฮาบ่ได้ร่อนเพราะว่าเพิ่นละเอียดแล้ว
เก็บเรียนมาแล้ว
จ้าแล้วก็ดินอ่าดินก็ร่อนอยู่
ดินบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นดินบ้านเฮาเนี่ยค่ะดินน้ำ
ดินน้ำ
สวนนี่แหละ
สวนเฮานี่แหละ
จ้ะก็มีกระบอกฉีด เม็ดทานตะวันเฮาค่ะ นี่ อันนี้ซะจิ้มแช่น้ำ แช่น้ำสี่ชั่วโมงเนาะค่ะแช่น้ำสี่ชั่วโมงวันนี้เฮาก็มาห่อผ้าอยู่คืนนึงค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิ เห็นบ่นี่เพิ่นกำลังแตกออก
เริ่มงอกแล้ว
แม่น ขาวๆเนี่ยค่ะแต่อย่าให้เพิ่นยาวแห้ง อย่าให้เพิ่นออกห่างยาวแห้งเพราะว่า หากเพิ่นสิลอยค่ะเอาประมาณนี้แหละ กำลังพอพอดีปลูก พอดีหวานเนาะค่ะ ไปมาผสมดินกัน แล้วก็ไม่ถาดเพาะห้าวกับประมาณนี้ค่ะ สิมีหูทั้งล่างเนาะ
เพื่อระบายน้ำออก
จ้าระบายน้ำออก ถาดเพาะต้นอ่อน ก็สิใส่ ผสมดินเนาะ
อัตราส่วน
ผสมดินเนาะค่ะกาบมะพร้าวหนึ่งต่อหนึ่งเลยค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งบ่ หนึ่งต่อหนึ่ง
ดิน
ดินหนึ่งส่วนกากมะพร้าวหนึ่งส่วนแกบดำหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน
บ่ปุ๋ยคอกครึ่ง
เครื่องหนึ่งบ่
เพราะว่าปุ๋ยคอกใส่หลายเพิ่นสิเข้มเพิ่นสิเปื่อยค่ะ
โอ้เขาจะเข้ม มะม่วงสองหน่วย
ไข่ปี
<laughs> มะม่วงสองหน่วยนี่บ่เกี่ยวเลย
นี่ค่ะ
<laughs> แกบดำ แกบดำ
นี่ครึ่งหนึ่งพอค่ะพี่น้อง
เครื่อง
เพราะว่าใส่หลายอย่าง เพิ่นเข้มเนาะ เฮ็ดให้ต้นอ่อนเพิ่นเปื่อย แล้วก็ผสม ก็บ่ยากค่ะซ้ำนี่เลย เฮ็ดง่ายๆค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
แม่น มันสิพอดีเลยเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ดินบ่บ่แน่นนะคะ
ก่อนสิออกมาถ่ายคลิปพี่น้องฝนตกเมฆก้อนเดียว ก้อนซ้ำให้หน้าให้หนึ่งนี่แหละ <laughs> หลังจากที่ฝนหยุดตกฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอาแห้ง
นี่ซ้ำนี่เขาก็เข้าได้ซ้ำนี่
ถ้าเป็นปลูก
นวลนวล
ผสมแดงสีไปไปลงแปลงเนาะหมายถึงว่าดินแบบนี้ล้วนๆไหมปลูกผักคือสิงามพี่น้องนี่
แม่น อันนี้เพาะเพาะต้นกาได้เลยเลยต้นกาสลัดนี่
บ่หมายถึงว่าเราไปเฮ็ดเป็นแปลงผักเลยไหม
โอ้อันนั้นมันบ่ได้ดอกเพราะว่ามันต้องใส่หลาย
แต่คือสิ ใส่ปริมาณหลายเนาะ ถ้าเฮ็ดได้บักอย่างดีเลย
แต่ว่าถึง เพาะต้นกา สลัดนี่อาจสิได้
ได้เนาะ ถ้าดีอย่างดีเลย
นวลเลยเนาะ
นวลเลย ขั้นตอนต่อไปคือ ใส่ถาด
ใส่ถาดเพาะ
ถาดเพาะ ขั้นตอนต่อไป
ดินลงถาด ให้เสมอถาด เสมอขอบเลยเนาะค่ะ
เมื่อวานก็ไปเก็บเห็ดอยู่มือหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ว่างเด้อครับก็เลยบ่ได้ไป ถ้าไปก็สิพอได้อยู่ดอกเห็ดบ่ได้ไป
บ่ต้องไปกดเด้อจ้ะ
แต่กดดินมาสิแน่น
แน่น ก็ฉีดน้ำมัน
ฉีดโดยแบบใส่หัวฟ็อกซี่เด้อพี่น้อง
ฉีดบ่ให้เพิ่นเปียกแห้งเด้อค่ะ บ่ให้บ่ให้เพิ่นเปียกแห้งเพราะว่าการเปียกแห้งนี่เพิ่นสิขึ้นรา เอาพอซุ่มๆ เดี๋ยวเราค่อยอันนี้เทื่อนึงแล้วก็โรยเลยค่ะ โรยอย่าให้เม็ดเพิ่นเพิ่นขี่กันเนาะเราก็เคลียร์เคลียร์ ก็เอาพอดีพอดีเนาะค่ะความถี่ความห่างกับบ่ห่างแห้งบ่ บ่ถี่แห้งนะคะบ่บ่แน่นแห้ง เอาแบบพอดี คันเม็ดเพิ่นขี่กันนี่เฮาก็ เกลี่ยเกลี่ยเคลียร์เคลียร์ให้เพิ่น อย่าให้เพิ่นขี่กันค่ะเพราะว่าหากเพิ่นสิลอย ตัวเพิ่นเกิดแล้วเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วหว่านแล้วแล้วค่ะ แล้วก็สิโรยดินโรยบางๆค่ะ ปิดหน้าเพิ่นไว้ โรยหนาบ่ได้เด้อจ้ะโรยบางๆก็พอ
ทีนี้คือใส่ครั้งเดียวคือทิ้งเลยเป็นบ่นี่
แม่นเราก็เอาไปปลูกแนวอื่นก็ได้
ไปใส่แปลงผัก
ใส่แปลงผักปลูกต้นไม้ต้นไรได้ แต่เฮาสิมาเพาะนี่บ่ได้ เพาะอีกรอบบ่ได้ดอก ฉีดน้ำอีกรอบหนึ่ง
ยกก้นขึ้นสูงน้ำบ่ไหล เออส่ำนั้นพอดี
ฉีดพอชุ่มเด้อจ้ะ บ่ได้บ่บ่บ่ต้องฉีดแบบแฉะเด้อจ้ะพี่น้องฉีดพอเพิ่นเปียกเพิ่นชุ่มซื่อๆคันแฉะหลาย เพิ่นสิขึ้นรา เสร็จ
เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็รอ
ไปเขาโรง โรงเรือน
รอกินเลยพี่น้องมา
ไปไปเบิ่งที่เฮาเพาะไว้เนาะค่ะ
ตัวนี้คือเราเพาะไว้แล้วเด้อพี่น้องตัวนี้คือเกิดแล้ว พอกินแล้ว อันนี้โรงเรือนเราก็เฮ็ดแบบ แบบบ่บ่เป็นทางการเนาะ บอกง่ายๆแบบบ่เป็นทางการพี่น้อง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งถ้าแม่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอีหลีก็ต้องเฮ็ดแบบอย่างดีแหละเฮ็ดแบบใส่ได้โดนๆตัวนี้ก็เอาไม้ตีซื่อๆนี่ครับผมนี่ตัวนี้คือกินได้แล้วเด้อครับนี่
อันนี้สจิมเอาแนวห้องกระถางต้นใหม่ โจกหูเนาะ
จอหูข้างล่างบ่ให้น้ำเพิ่นขัง
แม่น
นี่ครับ ถ้าเพิ่นบ่ถูกแดดเพิ่นก็สิออกเหลืองๆสิเนาะ
แม่นค่ะ
คือว่าเพิ่นบ่ได้รับแสงถ้าเราออกไปรับแสงแค่มื้อเดียวนี่ใบเพิ่นสิเขียวขึ้นมาทันทีเลย
อันนี้ประมาณสี่ห้ามื้อเนาะค่ะอันนี้เอาออกมื้ออื่นก็สิเอาออกเอาออกรับแสงแล้วก็สิขายได้เลยค่ะนี่
มื้อ
สิเอาไปขายกับผัก
มื้อเราสิไปขายตลาดเนาะ
แม่น
มื้อออกตลาดอีกรอบพี่น้อง
นี่
ผักที่เราไปขายมันก็จะเป็นกวางตุ้งนะครับผมกวางตุ้งหอมผักชีประมาณนี้เนาะผักบุ้งขึ้นฉ่าย สลัดบ่มีแล้วเด้อพี่น้อง
คือเฮาคุมบ่ให้แสงเพิ่นเข้าก็ย้อนว่าสิให้ต้นเพิ่นยืด
บ่ให้แสงเขา อืม
ต้นเพิ่นยืดเพิ่นยาว บ่ให้เพิ่นถือแสงค่ะต้นเพิ่นสิได้ยืดยาวๆเฮาก็สิได้ปริมาณหลายเนาะ อันนี้ได้ประมาณ ห้ามื้อ ค่ะ ถาดนี้ได้ประมาณสองมื้อ ถาดนี้ได้ประมาณสองมื้อเนาะค่ะ
ทั้งรุ่นนั่นกับแม่ด้วยกันหมดล่ะ
อันนี้เป็นผักบุ้ง
โอ้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ต้นอ่อนผักบุ้งสองถาด เห็ดกินเองเขาก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะเห็ดกินน้ำครัวเรือนเนาะ
แม่น
แล้วก็
กินสดเลยพี่น้องกินสดหรือว่าไปผัดน้ำมันหอยเนาะ
เนียนค่ะ
กินสดแซ่บเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดเคยกินก็จะรู้แหละ
สูงแหง
สูง
โอ้ยสูงค่ะ ยาว คือเขาเอาผ้าคลุมนี่เอาผ้าดำคลุมนี่บ่ให้แสงเพิ่นเข้า
บ่ให้แสงเข้า
จ้าเพิ่นสิสูงให้ให้ให้ต้นเพิ่นยืดไหมยืดหาแสง
ยืดปานใดก็บ่เห็นแสงแม่นบ่
แมน อันนี้เฮาคือเฮาหาหกมือเฮาก็เอาออกมารับแสงขายได้เลยจ้ะ นี่ประมาณสองมือเนาะค่ะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสกิมสิทับเนาะค่ะ
ทับกันเลยบ่
ทับไว้ นี่ หรือว่าหรือหรือว่าพี่น้อง บ่เฮ็ดจังซี่เอาเอาแนวอื่นมาทับไปสิก็ได้เด้อจ้ะนี่ นี่ทับแบบนี้ ทับแบบนี้แล้วเราก็เอาบล็อกหนาๆทับไว้ ทับไว้เพราะว่า ให้ต้นเพิ่นเพิ่นขึ้นพร้อมกันไหมตัวใดขึ้นก่อนเพิ่นก็สิหลังหลังกันไว้นะ ให้เพิ่นใหญ่ได้พร้อมกันคือต้นนี้ค่ะสกิมสิทับไว้เห็นบ่เพิ่นเกิดเพิ่นก็ สิขึ้นเสมอกันต้นเพิ่นสิเสมอกันดีนะ อันนี้สิทับไว้เลยสิ
ก็สิมีถาดสำหรับเพาะเด้อพี่น้องนี่
นี่แหละถ้าสำหรับเพาะ
ถาดสำหรับเพาะเลยนี่
ต้นอ่อนผักบุ้งว่าท่านได้เกิด สิเกิดสากว่าท่านตะวันอยู่ นี่ทับไว้ก่อน มื้ออื่นก็สิมื้อนี้มื้ออื่นก็สิขายได้ละค่ะ เอาออกมาขายได้ละ อันนี้ทับเพิ่นไว้อีกก่อนเพราะว่า เพิ่นเกิดบ่ทันพอดีกัน
เข้าได้บ่ล่ะ
ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วแล้ว เฮาก็สิรดน้ำเช้าเย็น ละอองแบบละอองฝอยแหละค่ะแบบใส่ปอกกี้ฉีดแล้วเนาะ
ว่าพวกสี่ขีด
จ้า เปิดรดน้ำเพิ่นเช้าเย็นเลยค่ะ
อันนี้เราแค่มือใหม่เด้อพี่น้อง
มือใหม่ค่ะ
มือใหม่เด้อครับผมมือใหม่
มือใหม่หัดทำ
มือใหม่หัดทำ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละแต่มันก็เกิดอยู่แล้วแหละ
พี่น้องเพิ่นก็ว่าอยากเห็นวิธีเฮ็ดเนาะก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะมื้อนี้
เราก็สามารถเรียนรู้ได้ในโซเชียลเลยพี่น้อง
จ้าเบิ่งใน YouTube
มีเยอะแยะมากมายวิธีการเฮ็ดเนาะ
แม่น
เว้นแต่ว่าผู้ใดสิบอกเบิดหรือบ่เบิดขนาดละ <laughs>
กิโลหนึ่งนี่อู้ได้หลาย เพาะได้หลายรอบแห้งค่ะ อืม งามดี สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็มาเพาะต้นอ่อนทานตะวันให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องก็ถามมาเนาะว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ค่ะถ้ากินก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะนี่ ก็ได้ผลอยู่ค่ะ พี่น้องได้กินไปหลายรอบแล้วแหละถึงได้ขายนำเนาะจ้ะ
ถ้าขายก็ก็ขายง่ายๆเนาะ
แม่นค่ะ แต่เฮาคันขายเอาไปขายแบบนี้คือสิดีเนาะ <laughs> เหลืองๆแบบนี้แหม
แม่นเรื่องเหลืองเรื่องงาม
ฮะ
เรื่องเหลืองแหละสิงาม
แม่นบ่
แม่นเรื่องเหลืองไปขายเรื่องเหลืองแต่งามกว่า
คันเฮาปิดเพิ่นหน่อยมันก็สิยืดขึ้นน่ะยืดขึ้นเรื่อยๆเพราะเพิ่นยืดหาแสงจ้ะ
บ่ต้องเอามาให้เขารับแดดดอกรับแสงดอก
คันรับแดดนี่ใบเพิ่นก็สิเขียว
ใบเขียว
จ้ะอันนี้เฮาบ่ได้ให้เพิ่นรับแดดเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นอาจสิเอาออกมาไว้จักวางจักคราวแล้วก็ตัด ไปขายพร้อมผักเฮาผักนำสวน ไปพี่น้อง ขอบคุณที่พี่น้องเขามารับชมเนาะค่ะ เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาค่ะครัวอีสาน บ้านทุ่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ